วันนี้จะมาอัปเดตต้น ส้มเมอร์คอตแมนดารินอายุครบหนึ่งปีนะทุกคน ทรงพุ่มของต้นส้มเมอร์คอตแมนดาริน ต้นนี้สวยงามเลยทุกคน ออกมาเป็นพุ่มเลย เรามาดูต้นส้มซาถังกันต่อดีกว่านะ ปลูกมาหนึ่งปีเหมือนกัน ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าซาถังกับแมนดาริน จะมีลูกออกมาให้ดูตอนอายุกี่ปีนะทุกคน ส่วนต้นนี้คือต้นส้มสีทองอายุ ปีกว่าๆนะทุกคน มีสองต้นมีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะทุกคน ส่วนต้นนี้เป็นส้มโอทับทิมสยาม อายุปีกว่าเหมือนกันปลูกมาพร้อมกันกับต้นต้นส้มสีทอง